เออคุณมันติดนะ โอ๊ย โอ๊ย จะขอโทษ โอ๊ยคือฉัน ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ตอนนี้คุณ คุณเขินเหรอ คนอย่างคุณนี่เขินเป็นด้วยเหรอ เอาเปลี่ยนเสื้อซะเดี๋ยวไม่สบาย
ฉันไม่เป็นไรฉันแข็งแรงดี
อย่าดื้อสิ
เดี๋ยวฝนมันก็หยุดแล้ว
คุณเคยดูละครไหม ไอฉากที่พระเอกให้นางเอกเปลี่ยนเสื้อเพราะแบบตัวเปียกแล้วนางเอกไม่ยอมสุดท้ายเป็นยังไง
เฮ้ยนี่นะคุณ ฉันเปลี่ยนเองได้ โอ๊ย
อะไรเนี่ยโวยวายไม่ได้เหรอ โอ้ยโอ้ยทำยังก็ไม่เคยเห็น ผู้ชายถอดเสื้อไม่เคยว่ายน้ำหรือไง อันนี้ อันนี้ คุณรู้เปล่าว่าตอนเด็กๆอ่ะ พ่อผมก็พับแขนเสื้อให้ผมแบบนี้เป็นประจำเลย
ฉันเองอ่ะก็ สนิทกับพ่อมาก
พ่อผมเองก็เป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ประจำตัวผมคนหนึ่งเลยนะ เลี้ยงดูผมอย่างดีไม่เคยทำให้ผมลำบาก ก็อย่างที่คุณพูดแหละ ผมเองยังไม่เคยกินข้าวหน้าปากซอยด้วยซ้ำ
คือ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะว่าคุณ
ต่อให้รักท่านมากแค่ไหน เราก็ไม่มีทางรู้ตัวตนของท่านหรอก
แต่บางเรื่องเนี่ย ไม่รู้เลยก็ดีสักกว่า
คุณกำลังหมายถึงเรื่องที่คุณจะเปลี่ยนใจไม่บอกผมงั้นเหรอ ไม่ทันแล้วแหละ ยังไงผมต้องรู้ให้ได้และผมต้องรับผิดชอบมัน
ถ้าสิ่งนั้นมันคือชีวิต คุณจะชดใช้มันยังไง
แล้วคุณคิดว่าไง
ชีวิตเนี่ย ชดใช้ยังไงมันก็ไม่เพียงพอหรอก
คุณรู้ไหมว่าลับหลังผมเมมชื่อคุณว่าอะไร
แต่ที่แน่ๆเนี่ย ไม่ใช่นางฟ้าพาไลแน่นอน
เก่งจริงๆ
เนี่ย เราเรียกฉันว่ายังไงเนี่ยบอกมาสิ
โอ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวผมค่อยบอกคุณก็ได้ ใหญ่เดวิลพาไล
โอ้โหนี่ หาว่าฉันเป็นปีศาจเหรอนี้
เอานี่นี่คุณ คุณจำวันแรกที่เราเจอกันได้ไหม วันนั้นคุณหลอกว่า คุณเป็นจันแจง คุณต้มผมซะเปื่อย แล้วใครจะรู้ล่ะ เพราะวันนี้ตรงนี้ เราจะอยู่ด้วยกัน
เฝ้าตามหาว่ารักของฉันอยู่ที่ไหน เพียงมาเติมให้เต็มหัวใจ มันเหงา